เมื่อวานนี้ แปด เมษายน มีข่าวน่าใจหายเกิดขึ้นครับ มีรายงานออกมาจากสื่อญี่ปุ่นว่า อาจารย์ Abiko โมโตโอะ หรือ Fujiko Fujio A ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบแล้วในวัย แปดสิบแปด ปี เมื่อช่วงเช้าของวันที่ แปด เมษายน ที่บ้านของท่านที่เมืองคาวาซากิ วันนี้ผมจึงอยากจะเล่าเรื่องของอาจารย์ Fujiko Fujio ทั้งสองคนอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นการรำลึกถึงความรู้สึกของผู้ที่เป็นฟูจิโกะอีกครึ่งหนึ่งให้ฟังครับ จริงๆผมเคยเล่าเรื่องนี้อย่างละเอียดมากๆแล้วครับ ในคลิป Fujiko F Fujio และ Fujiko Fujio A สองตำนานและการแยกทาง หลายคนอาจจะสับสนในชื่อของ Fujiko Fujio แรกเริ่มเดิมทีนั้น นามปากกานี้ถูกใช้โดยนักเขียนมังงะที่มีทั้งหมดสองคนคือ อาจารย์ Fujimoto ฮิโรชิ และอาจารย์ Abiko โมโตโอะ โดยในสมัยก่อนนั้น การ์ตูนทั้งหมดของทั้งสองท่านจะถูกเขียนอยู่ในนามเดียวกันนี้ทั้งหมด ซึ่งแน่นอนว่ารวมถึงโดราเอมอน แต่เมื่อเกิดการแยกนามปากกาเป็นสองชื่อคือ Fujiko Fujio A ของอาจารย์ Abiko และ Fujiko F Fujio ของอาจารย์ Fujimoto ลิขสิทธิ์ของการ์ตูนแต่ละเรื่องก็ถูกแบ่งแยกไปด้วย ผลงานของอาจารย์ Abiko จะไม่เน้นหนักไปทางไซไฟอย่างของอาจารย์ Fujimoto ถึงแม้ลายเส้นของทั้งสองจะมีความคล้ายคลึงกันมาก โดยงานชิ้นหลังๆของอาจารย์ Abiko จะเน้นไปทางเรื่องแนว dark ขึ้น และเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอีกด้วย โดยส่วนโดราเอมอนนั้นก็จะตกอยู่ในชื่อของอาจารย์ Fujimoto เพราะท่านเป็นต้นไอเดียของเรื่องนี้นั่นเอง หรืออย่างที่ทุกคนเข้าใจคือ อาจารย์ Abiko ไม่ใช่ผู้แต่งโดราเอมอนโดยตรง และถึงแม้ทั้งสองท่านจะแยกนามปากกากัน แต่ในมุมมองนี้ผมมองว่าท่านทั้งสองยังคงเป็นหุ้นส่วนของกันและกัน และการ์ตูนของท่านทั้งสองก็เป็นงานที่ทั้งสองร่วมกันแต่ง ท่านทั้งสองเป็นแรงบันดาลใจและแรงผลักดันให้แก่กันและกัน ภาพของคนที่สนิทกันมามากกว่าครึ่งชีวิตนั้น มันได้สะท้อนลงบนผลงานเรื่องต่างๆของท่านทั้งสองหมดแล้ว พูดได้ว่าหากโลกนี้ขาดท่านใดท่านหนึ่งไป การ์ตูนทั้งหมดของทั้งสองท่านอาจจะไม่เกิดขึ้นมาให้พวกเราได้ชมกันได้เลย ในผลงานของอาจารย์ทั้งสอง เราจะเห็นมิตรภาพที่ใส่ไปในนั้นได้ อาจารย์เคยให้สัมภาษณ์ในเชิงว่า ถ้าดูจากผลงานของเราส่วนใหญ่ จะได้เห็นตัวละครเอกสองคน เช่น โดราเอมอนและโนบิตะ หรือ คิวทาโร่และโชตะคุง สารภาพว่าเราชอบเรื่องราวของมิตรภาพและความเชื่อใจกัน เราเป็นเพื่อนกันมาเกือบทั้งชีวิต และนั่นได้สะท้อนลงในผลงานของพวกเรา หากพูดถึงมิตรภาพของทั้งสองท่าน ถึงแม้ทั้งสองจะได้แยกนามปากกากัน แต่พวกท่านไม่ได้ทะเลาะกันแต่อย่างใด ทั้งยังเป็นเพื่อนสนิทกันมาตลอดจนวาระสุดท้ายของอาจารย์ Fujimoto ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เรื่องนี้เป็นเรื่องที่อาจารย์ Abiko โมโตโอะหรือ Fujiko Fujio A เป็นคนเขียนเอง เป็นเรื่องราวของอาจารย์ Abiko ในวันที่อาจารย์ Fujimoto เสียชีวิต ถ้าคุณรู้จักมังงะเรื่องเส้นทางมังงะ ซึ่งเป็นเรื่องของการเดินทางของ Fujiko Fujio เรื่องนี้มีภาคต่อคือ รัก ตลอดเวลา ในเรื่องนี้มีตอนพิเศษในโอกาสครบรอบวันเสียของอาจารย์ Fujimoto ที่อาจารย์ Abiko เขียนบอกเล่าความรู้สึกและเหตุการณ์ในวันนั้นครับ ในชื่อตอน ลาก่อนเพื่อนรัก ณ วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เสียงโทรศัพท์ได้ดังขึ้นในบ้านของอาจารย์ Abiko สายโทรศัพท์นั้นได้บอกให้เขาทราบว่า อาจารย์ Fujimoto เพื่อนของเขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล และได้เสียชีวิตลงแล้ว เขาจากไปแล้ว ผมไม่เข้าใจเลย จากนั้นภาพความทรงจำต่างๆ ก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามา ผมจำครั้งแรกที่เจอเขาได้ ในครั้งสมัยประถม พ่อของอาจารย์ Abiko ได้เสียชีวิต ทำให้เด็กหนุ่มต้องย้ายโรงเรียน เขาย้ายมาใหม่ ไม่มีเพื่อน ไม่มีใครมาคุยกับเขา เขาได้แต่วาดรูปคนเดียว รูปนักรบชุดเกราะ ซึ่งเป็นสิ่งที่นิยมในเด็กสมัยนั้น ทันใดนั้นมีเด็กชายรูปร่างผอมเดินเข้ามา และบอกว่าชอบรูปที่เขาวาด ผมไม่คิดมาก่อนว่า ผมจะได้พัฒนามิตรภาพกับเขา และเขาจะกลายมาเป็นเพื่อนสนิทที่สุดในชีวิต อีกตลอด ห้าสิบ ปีของผม พวกเขาเริ่มสนิทกัน และเดินกลับบ้านด้วยกันทุกวัน เขามักจะคุยกันเรื่องการวาดรูป เขาชื่นชมภาพของผม และเขาเองก็วาดรูปเก่งเอามากๆ เมื่อมองย้อนกลับไปในผลงานต่างๆของพวกเขา การเขียนมังงะไม่เคยง่าย พวกเขาต้องผ่านอะไรมามากมาย กว่าผลงานอย่างเส้นทางมังงะจะสำเร็จ กว่าผีน้อยคิวทาโร่จะโด่งดัง หรือผลงานแห่งชีวิตของอาจารย์ Fujimoto อย่างโดราเอมอน ในคืนวันที่อาจารย์ Fujimoto เสียชีวิตนั่นเอง อาจารย์ Abiko ได้ไปเยี่ยมที่บ้าน ภรรยาของเขาพาผมขึ้นไปดูที่ห้องทำงาน บนโต๊ะทำงานนั้นเอง มีต้นฉบับถูกเขียนค้างอยู่ เขายังคงถือดินสออยู่ตลอดก่อนจะเสียชีวิต ตั้งแต่ สามสิบ กว่าไปอายุ สี่สิบ ห้าสิบ จนกระทั่งตอนนี้ หกสิบสอง ปี เขาได้เขียนโดราเอมอนมาโดยตลอด การเขียนมังงะสำหรับเด็กเริ่มเป็นสิ่งที่ยากสำหรับผม มีเพียงอาจารย์ Fujimoto ที่ยังคงรักษาจิตวิญญาณของเด็กหนุ่มได้ตลอดกาล จวบจนวาระสุดท้ายของอาจารย์ Fujimoto ฮิโรชิ มิตรภาพกว่า ห้าสิบ ปีของทั้งคู่ก็ไม่เสื่อมคลาย มิตรภาพของทั้งสองได้ถูกกลั่นออกมาเป็นผลงานต่างๆให้ทุกคนได้เห็น ท่านสนิทกันมาตั้งแต่ประถม ผ่านตั้งแต่การเป็นนักเขียนไส้แห้ง กัดก้อนเกลือกินด้วยกันมาสองคน จนในวันที่ประสบความสำเร็จโด่งดังไปทั่วญี่ปุ่น ในวันที่อาจารย์ Fujimoto จากไป ผมเชื่อเลยว่า อาจารย์ Abiko คงรู้สึกว่าส่วนหนึ่งในชีวิตของท่านนั้นได้ตายลงไปด้วย พอมาถึงวันนี้ หากจะมองในแง่ดี พวกท่านทั้งสองคนคงได้กลับไปเจอกันแล้วแน่ๆ ท่านคงได้กลับไปหาส่วนนั้นที่ท่านเคยสูญเสียไปแล้วแน่ๆ ท่านทั้งสองคงได้กอดกันให้เต็มรัก คงได้พูดคุยถึงเรื่องต่างๆ ที่เกิดขึ้นอย่างสนุกสนานกันอยู่อย่างแน่นอน ขอให้หลับให้สบายนะครับ อาจารย์